บางคนก็บอกว่าไปสวดทำไมอภิธรรมไม่เห็นไม่มีเรื่องฟังก็ไม่รู้เรื่องไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ว่ากันนี่เวลาพ่อแม่เราเนี่ยตายเราก็มอบสิ่งสูงสูงสุดให้ สวดอภิธรรมบางคนก็บอกว่าไปสวดทำไมอภิธรรมไม่เห็นไม่มีเรื่องฟังก็ไม่รู้เรื่องนี่ไงเขาเอาอานิสงส์ เพราะนั่นครูบาอาจารย์ท่านถึงเอามาสวดและทีนี้บางคนเขาก็ไม่รู้คนเดี๋ยวนี้หัวหมอไม่ได้ศึกษาอะไรให้ละเอียดไม่มีเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ว่ากันนี่คนโบราณเนี่ยเขาก็ทำกันมาอย่างนี้เขาลบเราก็มอบสิ่งดีๆก็เหมือนกับพ่อแม่เราฟังไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องมันฟังแต่จิตมันสงบอ่ะก็ไปรู้เรื่องกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเนี่ยจะไปรู้ธรรมอันเป็นกุศลธรรมอันเป็นอกุศลอัพยากตาธรรมาธรรมเป็นกลางๆกตเมธรรมาอันเราทำมาแล้วอย่างเงี้ยมันต้องมานั่งแปลต้องมานั่งเรียนอภิธรรมถึงจะเข้าใจใช่ไหมแต่นี่เราคิดว่าเอาอานิสงส์ของข้างขาวนั่นแหละ ครูบาอาจารย์พ่อแม่เนี่ย ที่เราได้สวดให้เนี่ยเขาว่าไม่มีบุญเอ๊ะมันอะไรกันเนาะเดี๋ยวนี้ทำไมมนุษย์หัวหมอเยอะแยะเนาะ ก็เหมือนเราฟังเพลงเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราฟังเพลงอินเดีย เราไม่รู้เรื่องหรอกแต่นี่เรารู้ว่าเขาสรรเสริญพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะเนี่ยมันก็พอฟังรู้นะใช่ไหม มันก็บโต อะระหะโตเนี่ยมันก็รู้นี่แต่ว่าแต่จิตเนี่ยมันฟังเสียงมันสงบนี่ไงอานิสงส์ตัวนี้แหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถึงตั้งอภิธรรมเวลาเราสวดทำเถอะไม่เป็นไรจะอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้พ่อแม่เนี่ยทำไปเถอะไม่มีปัญหาเจตนาเราดีขออาตมาขอย้ำว่า เจตนาหังกัมมังวทามิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนาคือตัวกรรมเนี่ยจะย้ำอย่างเนี้ย